สวัสดีครับน้องๆ กลับมาพบกับครูแมนอีกแล้วนะครับ ก็ในส่วนของคลิปวิดีโอนี้นะครับครูแมนก็จะมาสาธิตการทำโจทย์ให้ดูนะครับ โจทย์ที่เกี่ยวข้องกับ covalent bonding นั่นเองนะครับ เผื่อใครลืมก็จะได้สามารถที่จะทบทวนแล้วก็ทำข้อสอบได้ แล้วก็จะทำให้น้องๆดูนะครับ ว่าถ้าน้องๆเรียนเกี่ยวกับเรื่อง covalent bonding เนี่ยน้องๆจะทำข้อสอบได้ประมาณกี่คะแนนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูโจทย์ข้อแรกกันเลยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นโจทย์ของปี สองพันยี่สิบสอง นะครับผมของ Board Edexcel นะครับเขาก็บอกว่านะครับ uh, this question is about the substance with covalent bond นะครับ บางทีเนี่ยข้อสอบก็จะใจดีเลยนะ ก็บอกน้องๆมาเลยว่าเป็นยังไงนะครับ เขาก็ไม่ได้ expect ให้น้องๆต้องจำทุกทุกอย่างทุกสิ่งนะครับผมก็มีการไกด์ให้นะครับผม โอเคนะครับ ก็บอกว่าเกี่ยวกับ covalent bond แน่นอนพอเวลาคำว่า covalent นะครับ co แปลว่าอะไร co แปลว่า share นะครับ valent นะครับ valent ในที่นี้หมายถึง valency electron ซึ่งก็คือ outer shell electron ก็จะมีการเอา outer shell electron มาแชร์กันนะครับ น้องๆเรียนจาก word covalent bonding ตรงนี้น้องๆก็สามารถที่จะรู้แล้วว่าเราจะทำข้อสอบยังไงนะครับ โอเค เขาบอกว่าให้วาด dot and cross diagram นะครับผมในการที่จะแสดงนะครับผม to show the outer shell electron in the molecule ของ nitrogen นะครับ ในการทำข้อสอบเคมีทุกครั้งนะครับ เราจะต้องเอ่อไปดู periodic table ด้วยเผื่อน้องๆจำไม่ได้นะครับ เขาก็ไม่ได้ expect ให้น้องๆจำเหมือนกันนะครับ ผมให้น้องๆเข้าใจแล้วก็ใช้แก้ปัญหาได้นั่นเองนะครับ ไนโตรเจนเนี่ยนะครับจะอยู่ในกลุ่มห้านะครับ ถ้าดูใน periodic table นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะทำให้เราทราบว่ามันมีห้า electron in the outer shell หรือว่า ห้า valency electron ห้า valence electron นะครับผม โอเคครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับตรงเนี้ยยังไงต่อนะครับ น้องๆก็จะต้องรู้ว่าอ๋อไนโตรเจนมี ห้า ทำยังไงให้มัน stable ทำไงให้มันเสถียรนะครับ เขาก็อยากให้ไนโตรเจนเนี่ยครับผมมันมีการได้รับเพิ่ม สาม อิเล็กตรอนนะครับ three more electron นะครับ เพราะฉะนั้นทำยังไงให้ได้อิเล็กตรอนเพิ่ม สาม ตัว ดังนั้นไนโตรเจนก็จะแชร์กัน สาม อิเล็กตรอนนะครับ เห็นไหมครับ เราก็จะมีการคิดเป็น step นะครับตรงจุดดำๆที่เขาวาดมาให้อะครับก็คือนิวเคลียสนะครับของไนโตรเจนนะครับไนโตรเจนซึ่งมี ห้า อิเล็กตรอนนะครับเดี๋ยวคุณครูใช้คนละสีเลยนะครับจะได้เห็นชัดๆนะครับ x x x อ่ามีการแชร์ละสามอิเล็กตรอนสำหรับไนโตรเจนตัวซ้ายมือนะครับ แล้วก็ไนโตรเจนตัวขวามือคุณครูใช้สีแดง แล้วก็ใช้เป็นสัญลักษณ์อีกสัญลักษณ์หนึ่งนะครับ ก็ตอนแรกครู cross ไปแล้วใช่ไหมครับ อันนี้ครูก็ใช้เป็น dot หนึ่ง สอง สาม นะครับผม เห็นไหมครับ หลังจากแชร์ไปนะครับ แต่ว่าไนโตรเจนแต่ละตัวเนี่ยจะต้องมีห้า valency electron เพราะฉะนั้นคุณครูใช้ไปแล้ว สาม คุณครูก็จะเหลืออีก สองสำหรับไนโตรเจนตัวสีแดงนะครับ แล้วคุณครูก็จะเหลืออีก สองสำหรับไนโตรเจนตัวสีเขียว เห็นไหมครับ หลังจากการวาดเสร็จปุ๊บนะครับ เราก็จะมาเช็คอีกทีว่านะครับมัน get full shell ไหมนะครับ ก็คือมี แปด อิเล็กตรอนใน outer shell ไหมนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรามาดูไนโตรเจนตัวสีเขียวใช่ไหมครับ ก่อนแชร์มี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หลังแชร์เพิ่มขึ้นเป็น หก เจ็ด แปด อ่าน่าจะ make sense ตัวสีแดงก็น่าจะเหมือนกันก่อนแชร์มี ห้า นะครับ หลังแชร์มี แปด ก็โอเคนะครับ น้องๆวาดแบบนี้ได้ได้ สอง คะแนนเลยไหมครับ ง่ายมากๆนะครับ โอเค ต่อไปนะครับ เราก็นะครับจะมาดูข้อที่สองนะครับ ก็คือเกี่ยวกับ describe the force of attraction in the covalent bond นะครับ ใน bonding ทุกชนิดเนี่ยครับ มันจะต้องมี attraction นะครับ แล้วก็หลักๆเลยจะเป็น electrostatic attraction ก็คือแรงดึงดูดระหว่างไฟฟ้านะครับ ก็คือประจุบวกประจุลบนะครับ มันมีการ attract กันยังไงนะครับ ถ้าเรามาดูเมื่อกี้นะครับผมในส่วนของไนโตรเจนนะครับผมอันนี้คุณคุณครูวาดให้ดูใหม่นะโอเค อันนี้ใช้สีเดียวนะครับผมอ่ะตรงกลางเป็นนิวเคลียสนะครับผมอ่ะฮะแล้วก็ตรงกลางอีกอันนึงก็เป็นนิวเคลียสนะครับอ่ะ ขออนุญาตใช้สีเดียวนะครับเพื่อความรวดเร็วนะครับ อ่ะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับในนิวเคลียสเนี่ยมันมีประจุเป็นบวกถูกไหมครับ positive charge นะครับ นิวเคลียส นะครับถ้านิวเคลียสสองอันก็เป็น positive charge nuclei นะครับผมโอเค นะครับ positive charge nuclei นะครับแล้วก็ตรงกลางตรงนี้ที่มันแชร์กันเนี่ยนะครับมันก็เป็น negative นะครับผม charge ที่เป็น share electron นะครับ โอเคเนาะ share electron ซึ่งมีชาร์จเป็น negative เพราะฉะนั้นเราหา positive หา negative ได้แล้ว เพราะฉะนั้นไม่ยากเลย เราก็เขียนตอบได้เลยครับว่า force of attraction เป็นยังไง force of attraction ก็คือเป็น attraction นะครับผม between นะครับผม nuclei ซึ่งเป็น positive นะครับผม and share pair of electron นะครับผมในที่นี้มีหลาย pair ก็อาจจะเติม s แต่จริงๆ เติมไม่เติมก็ได้คะแนนเท่ากันนะครับ โอเคนะครับ share pair of electrons เพราะฉะนั้นเนี่ยครับน้องๆจะได้ละ สอง คะแนน คือคุณครูจะไกลนิดนึงคือว่าเรื่อง covalent bond นะครับ เด็กๆชอบผิดหนักมาก เพราะว่าเราก็จะตอบว่ามันเป็น share pair of electron เฉยๆ ถ้าน้องๆจะเขียนแค่นี้ เพราะว่าเราก็จะเรียนว่าเอ้ย covalent มีการแชร์อิเล็กตรอนกันนะ แต่ว่าถ้าเขาถามเกี่ยวกับเรื่องเอ่อ force of attraction เนี่ย มันจะต้องมีทั้ง part ที่เป็นบวก และก็ part ที่เป็นลบด้วยนะครับ ถ้าน้องๆเขียนแต่ share pair of electron เนี่ยน้องๆจะได้ หนึ่ง คะแนน เห็นไหมครับ แต่เขาก็ยังใจดีที่จะให้คะแนนน้อง แต่ว่าเราก็ต้องรู้ด้วยว่า อ๋อ มัน part ที่เป็นบวกเนี่ยก็จะเป็นนิวเคลียร์หรือว่านิวเคลียสสองอัน หรือนิวเคลียสหลาย ๆ อันในกรณีที่โมเลกุลใหญ่กว่านี้นะครับผม โอเคเนาะนะครับ ตรงนี้ก็จะมีประจุเป็นบวก ตัวนี้ก็จะมีประจุเป็นลบ ก็เลย attract กันได้ ก็เลยดึงดูดกันได้นะครับ อย่าลืมเด็ดขาดเลยนะครับ ถ้าเกิดอธิบายเกี่ยวกับ force of attraction ที่เกิดขึ้นใน covalent bond ก็จะเป็น attraction ระหว่าง nuclei กับ share pair of electrons นะครับ น้องๆ ก็จะได้ สอง คะแนนนะครับ เห็นไหมครับ จบคลิปวิดีโอนี้สั้นๆ น้องๆ ทำได้แล้ว สี่ คะแนนในเรื่อง covalent bonding นะครับ ก็สำหรับวิดีโอนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวติดตามครูแมนใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ